กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณยาย270นะคะเนาะเขามาแล้วสองงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่1กันยายนพ.ศ. 2566นี่ คุณยาย270ฝันเห็นผีพ่อมาหา มาเกาะกงหัวค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขคุณยาย270แล้วก็ยายข่องก็เอาเลขไปเสี่ยง ได้สิ่งได้ของค่ะท่านผู้ชม เลขคุณยาย270ต้องเข้าแท้แน่นอน ไปใส่บลอดค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดนะคะเนาะไปรับชมกับคุณยาย270พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณยาย270พร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีครับคุณยาย270สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย 270 สวัสดี
สวัสดีครับคุณยายครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ คุณยาย270ค่ะ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ คุณยายของเฮานี่ฝันดีแห้งงวดที่ผ่านมาเข้ามาสองงวดครับ FC อันนี้ก็ใกล้ฮอดมื้อแล้วครับคุณยายครับ ความเคลื่อนไหวเป็นจังไดครับฝันดีที่บ่ครับคุณยาย
วันนี้ วันตัวเก่าเลย
ฝันตัวเก่า
พอมาหาคือเก่า
อุ้ยพอมาหาอีกแล้วครับ FC เนาะ รถมอเตอร์ไซค์ผ่านครับบ้านคุณยายของเฮาอยู่หน้าทางครับ เสียงแทรกซ้อนมากก็ขอโทษขออภัย
เสียงรถนี่โอ้ย
พ่อเพิ่นมาเมื่อใดครับนี่ครับโค้งสุดท้ายของเฮานี่ครับ
มามันขึ้นว่า
มาขึ้นว่าน ครับผม อันเพิ่นได้นำสิ่งของมาให้บ่ครับคุณยาย
เอามาคือกัน
ครับผม เอาสิ่งของสิ่งหยังมาให้หลายอย่างเนาะ
อืม
บัดนี้ คุณยายของเอาเลขไปเสี่ยงยังครับ
เสียงอะ
เสี่ยงแล้ว
เลขเจ้าคือสิเข้าอยู่เพิ่นว่า
อุ้ยสาธุสาธุบ่พลาดครับเข้ามาแล้วสองงวดซ้อนครับท่านผู้ชมที่ติดต่อกันนี่คุณยาย270ของเฮาครับ แต่ที่ผ่านๆมานี่ก็เข้ามาหลายงวดได้ครับ FC เนาะที่ เบาแอมบ่ทงกับทีมงานมาทายถ้ำนี่ก็ ถือว่าแสนแตกก็มาหลายเทื่อครับ นี่งวดที่3ครับที่ต่อเนื่องมานี่ครับ วันที่1กันยายนพ.ศ. 2566ครับเพิ่นมาเกาะกงหัวที่บ่ครับคุณยาย เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่บอก
บ่บอกเลยเนาะครับเนาะ
บ่บอก
เป็นความลับของคุณพ่อเพิ่นที่เสียไปแล้วก็ได้ครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะ เพิ่นอยากให้ลูกเต้าลูกหลานมีโชคมีลาภครับ คุณยาย270ของเฮาครับผม
มึงก็ซื้อแน่พุ่นเนาะ
ครับ
10 บาท5 บาทมึงก็ซื้อแน่พุ่นเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับคุณยายเนาะ
ยายบ่ซื้อ
ครับผมคุณยายเอาลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ให้ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะคุณยายจับไว้ลอตเตอรี่ซื้อยังครับนี่
ยัง
ยังบ่ได้ซื้อครับเอาให้ใกล้ๆฮอดมืออีกสักก่อนจักหน่อยเนาะครับ FC เนาะจะมาติดตามอีกครั้งหนึ่ง อันพ่อเพิ่นมาบอกเลขตัวไหนครับคุณยาย
นี่ละ
ตัวไหนครับ
ตัวเก่านี่ล่ะ
บอก
593กับ45นี่นะตัวเก่า
593กับ45เลข3ตัวนี่593ครับ FC แต่เลข9กับเลข6นี่หมุนขึ้นจักหน่อยเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ครับเลข45นี่ก็สวยงามเด้ครับ เป็นตัวเลขที่
งามสี่ห้า
ครับ
แต่ว่ายายชอบ45
แต่ยายมัก45บ่ครับ
สี่ห้า
โอ้ คุณยายของเฮามัก45ผีพ่อนี่593ครับ FC ก็ตัดเลนเนาะ บัดนี้อันความเคลื่อนไหวของผีอัน มาแต่กำแพงวัดล่ะครับคุณยายมาบ่ครับ
บ่มาบ่มา
บ่ปรากฏตัวเลย
บ่คันพ่อมาเขาบ่มา
สงสัยเขาย้านเนาะครับเนาะ นี่ล่ะสงสัยเขาย้านครับ FC เนาะ
เขาบ่มา
มากับเข้าบ้านบ่ได้ดอกคุณยายเนาะเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางของคุณยาย
บ่ เจ้าที่เจ้าทางบ่ให้เขามา
ครับ ดูแลรักษาอยู่ในบ้านนี่เพิ่นบ่ให้ ดวงวิญญาณต่างๆมาเข้ามาในบ้าน
รบกวนบ่มา
ครับ
บ่กล้าเข้ามาหรอก
ครับผม
คุณยายเอาของเอาเลขไปเสี่ยงกับฝันดีบ่คะ
ฝันว่าจะเข้า
ฝันดี
อ๋อ
ของมาให้
ฝันดี นั่น
ฝันว่าได้สิ่งได้ของค่ะ
เขาเอาแตะของมาให้แล้วนะ
ครับ ถือว่าเลขเข้าแล้ว
อ๋อ
มันสิเข้าเลขเจ้าอยู่
เนาะคุณยาย ครับ
ค่ะ
เอาไปเสี่ยงสามตัวหรือสองตัวคะ
ทั้งสามตัวสองตัว
ทั้ง3 ตัวทั้ง2ตัวครับ
ค่ะ
FC เนาะนี่ล่ะครับบัดหา FC ฝันเกี่ยวกับคุณยาย270ของเฮาก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับคุณยายเนาะ
แม่
ครับ อิหยังอีกครับคุณยายบาดนี้
บ่มี
น้องชายหลานชายมาหาบ่
บ่บ่บ่มา
มิดซีรีเลยเนาะครับเนาะ
คันพอมาบ่มา
บ่มาหลายงวดได้ครับ
พวก
หลานชายนี่ ครับอางวดนี่จังๆครับท่านผู้ชมยาย270ของเฮานี่มัก45ครับ แล้วก็เลข3ตัวผีพ่อมาหานี่593ครับ สิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับคุณยายเนาะ ครับอิหยังอีกครับเพิ่มเติมครับคุณยาย
บ่มีเพิ่ม
พระธุดงค์มาหาบ่ครับ
บ่มี บ่บ่
บ่มาครับ FC เอาบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่มา มาพอมามันถือเลยล่ะ
ครับผมอุสาธุสาธุเนาะครับ FC เนาะให้มีโชคใหญ่กับคุณยาย270ของเฮาครับ เดี๋ยวให้คุณยาย270ของเฮาพักผ่อนครับท่านผู้ชมเนาะคุณยายเพิ่นก็แข็งแรงดีครับท่านผู้ชมหน้าแดงจึงคืงเลยครับ
ใครแน่ล่ะเดี๋ยว
<laughs> ครับผมใครแน่ล่ะครับท่านผู้ชมใครแน่แล้วครับผมกราบขอบพระคุณคุณยาย270ครับที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆ FC ครับไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดวันที่1กันยายนพศ2566นี่ครับกราบขอบพระคุณครับคุณยายสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะ คุณยายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณยาย270ค่ะท่านผู้ชม เขามาแล้วสองงวดซ้อนนะคะเนาะเขามาแล้วสองงวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะท่านผู้ชม ผีพ่อมาหามาบอกเลข59345 59345เนาะค่ะเนาะยายของเอาเลขไปเสื่องก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ได้สิ่งได้ของเลขต้องเขาแท้แน่นอน ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณยาย270เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ